Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับรายการ Learn and Share ที่เราจะมาพูดคุยและแชร์เกี่ยวกับ topic ที่น่าสนใจค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับพี่เจนแล้วก็น้องไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังด้วย
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังเคยไหมคะที่เวลาเราเจอปัญหาเจอความเครียดต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เราก็จะไปช้อปปิ้งซื้อของเพื่อที่จะระบายความเครียด แต่ถ้าเป็นในแบบที่พอดีพอดีสามารถ control ตัวเองได้โดยที่ไม่รบกวนเงินในกระเป๋าตัวเองอะค่ะ มันคงจะเป็นวิธีที่ระบายความเครียดได้ดีมากเลยเนาะพี่เจน
อือหือ
แต่ถ้าเราไม่สามารถจัดการได้ล่ะ
ใช่ค่ะ
อืม เราอาจจะเข้าข่าย Shopaholic อยู่หรือเปล่า
อืม
ใช่ วันนี้นะคะไมค์กับพี่เจนเลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังอะค่ะ พูดแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Shopaholic
อืมหรือว่าเสพติดการช้อปปิ้งนั่นเอง
อืม อืมใช่ค่ะ
ค่ะ เรามาพูดถึง Shopaholic กันก่อน คือมันจะมีชื่อเรียกเป็นทางการหรือว่าชื่อตัวโรคของมันนะคะว่า
อืม
Compulsive Buying Disorder อืม
อืม
พอเป็น disorder เมื่อไหร่ก็คือโรคแหละ
ค่ะ
อืม หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า Oniomania
อืม
อืม จะมีอาการคร่าวๆประมาณนี้ก็คือว่าเราเนี่ยจะเสพติดการช้อปปิ้งโดยควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
อาการเหมือนเป็นคนที่อยากซื้อของอยู่ตลอดเวลา รู้สึกดีเวลาได้เห็นของที่เราซื้อมา แต่ว่าไอ้ความรู้สึกดีเนี้ยมันจะอยู่ได้แป๊บเดียว แล้วเมื่อซื้อเสร็จก็จะรู้สึกทุกข์ใจ
อืม
ซื้อซ้ำบ้าง ใช้จ่ายเกินตัวบ้าง แล้วบางทีพอเราใช้เงินแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เราเกิดปัญหาในเรื่องการเงิน แล้วก็อาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างได้ด้วยค่ะ
อืม
อืม มีหมอคนนึงนะคะ ชื่อว่าคุณอาสติดโมเล่ค่ะถ้าเรียกชื่อคุณหมอผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ได้นิยามว่า Shopaholic เนี่ยคือการซื้อมากเกินจำเป็น ซึ่งส่วนใหญ่สินค้าที่ผู้เสพติดซื้อเนี่ยมักเป็นสิ่งของที่ไม่จำเป็นหรือไม่ใช้ก็ได้
อืม
อืม พร้อมระบุอีกว่าอาการเหล่านี้เป็นการปิดบังอารมณ์เชิงลบของตัวเอง หรือเพื่อความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น
ค่ะ
และผลลัพธ์ด้านไม่ดี มันก็จะออกมาเรื่อยๆ ส่งผลเสียในระยะยาวเช่นการเป็นหนี้เป็นสินค่ะอืมคุณหมอกล่าวไว้
อืม ก็เหมือนการที่เราทำอะไรเกินตัวเนาะอืม
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงสาเหตุของ Shopaholic ค่ะ
ค่ะ
สาเหตุของโรค Shopaholic อ่ะมันมีหลายประการมากๆ โดยอาจจะมาจากตัวของบุคคลเอง ตัวของเราเอง หรืออาจจะมาจากสิ่งเร้าภายนอกได้
ค่ะ
อืม อย่างแรกนะคะ คือการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะพี่เจน
อือฮึ
อาจจะไม่ต้องถึงซึมเศร้าก็ได้เนาะ
แค่เครียด
อืม อาจจะมีแค่ความแบบความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ เมื่อเราเครียด เมื่อเราวิตกกังวลอ่ะ เราก็จะช้อปปิ้งเพื่อระบายความเครียดเนาะ
อืม
หรือว่า การช้อปปิ้งก็เป็นการระบายอารมณ์ในรูปแบบของพวกเขาเหมือน่กันค่ะ
ใช
ซึ่งเวลาที่เรามีความเครียดเนาะมันก็จะมีสารเซโรโทนินสูงสูงมากๆ
ค่ะ
เมื่อเราได้ช้อปปิ้งอะค่ะสมองจะหลั่งสารโดปามีนอย่างรวดเร็วและก็รุนแรงค่ะทำให้เกิดความสุขในขณะนั้นทำให้มีความรู้สึกเกิดความพอใจหรือภาวะ
อืม
high นั่นเองค่ะ
อืม
อืมเลยว่าพอมีความสุขมากๆแล้วอะเราก็มีความต้องการที่จะทำการกระทำช้อปปิ้งนั้นซ้ำๆขึ้นมา
อืม
อืม
แต่ประเด็นคือมันอยู่ได้ไม่นานนะดิไอสารแห่งค่วามสุขเนี่ยอืม
ใช ใช่ มันมาแบบรุนแรงรวด่เร็วแล้วมันก็มีผลเสียในระยะยาวเหมือนกัน่ใช่ค่ะต่อไปค่ะคือการไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเองนั่นเองอืมผู้ป่วยอาจต้องการสร้างตัวตนเพื่อให้เกิดการยอมรับในการเข้าสังคมค่ะเช่นการแต่งตัวตามแฟชั่นเนาะจะเห็นว่าเดี๋ยวเนี้ยค่ะพอมันมีโซเชียลมีเดียมีเสื้อผ้าออกมาแบบ
ใช ใช ค่ะ อืม อืม ใช่ คอลเลกชันใหม่ๆเยอะแยะ
ใช่ คือแบบบางทีไม่ถึงสามเดือนแต่ว่าแค่เดือนเดียวเงี้ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนผัดๆมาเรื่อยๆแล้วอะเนาะ
แฟชั่นตามไม่ทัน อืม ใช่
อืมเขาเลยต้องการที่จะแต่งตัวให้ตัวเองดูดีเพื่อที่จะได้ไปเข้าสังคมเนาะ
ค่ะ อืม
ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อเสื้อผ้าราคาแพงเพื่อให้เหนือกว่าคนอื่นด้วยอืม
อืมโอ้พี่เจนเห็นด้วยกับข้อนี้มากๆเลยบางทีเห็นภาพชัดอะคือบางทีรู้สึกว่า
อืมใช่
ฉันไม่มั่นใจในเรื่องนี้เลย
อืม
เออเช่นสะพายกระเป๋าเก่าเราก็รู้สึกแบบโหเห็นทุกคนที่เราเจอแบบสะพายกระเป๋าดีๆใหม่ๆเปลี่ยนตลอดเราก็รู้สึกว่าฉันซื้อมาบ้างดีกว่าฉันจะได้ไม่รู้สึก
ค่ะ สะพายกระเป๋าใหม่ๆอืม ใช่ อืมค่ะ
ต้อยหรือต่ำกว่าคนอื่นอืม
ค่ะ อันนี้มายเคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันค่ะ ช่วงที่แบบว่าเราอยู่มหาลัยเนาะเราก็เห็นเพื่อนสะพายกระเป๋าแบบไปเรียนกันกระเป๋าผ้าอะไรเงี้ยเราแบบเป็นความรู้สึกว่า
อืม อืม
เราอยากมีบ้างช่วงนั้นก็แบบพอมาสังเกตตัวเองตอนปิดเทอมอีกทีนึงอะค่ะคือตัวเองมีกระเป๋าผ้าเยอะมากทั้งๆที่แบบใบหนึ่งมันยังไม่เสียหายหรือว่าไม่ได้อะไรเลย
อืม อืมจริงๆมันใช้ได้ยาว
ใช่ ค่ะต่อไปค่ะคือสื่อโฆษณาค่ะการที่เราได้เห็นสินค้าที่สนใจบ่อยครั้งในอินเทอร์เน็ตอะเนาะ
ๆอืม
และเดี๋ยวเนี้ยไอ้โลกอัลกอริทึมอะมันฉลาดด้วย
<laughs> ใช่
บางทีเราแค่คิดในหัวหรือว่าแค่พูดคุยเล่นกับเพื่อนเงี้ยมันก็ยิงยิง
ใช่
ad เข้ามาหาเราแล้วอะเออใช่อืมมันทำให้เกิดความอยากได้แล้วก็ตัดสินใจซื้อ
ใช่
อืม
จริงโปรโมชั่นของที่อยากได้โอ้โหขึ้นมาเต็ม
ใช่
feed เลยอันนี้ล่าสุดพี่เจนจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
พี่เจนก็เห็นใน Facebook เนอะมันมันรู้ได้ยังไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเขาก็ขึ้นมาเห็นเป็นโปรโมชั่นเครื่องหนีบผมและไดร์ผม
อืม ค่ะ อืม
ที่เป็นแบบเซตอะนะ
อ
เออแล้วเขาจัดโปรโมชั่นลดราคา
ืม
เราอะเร็วมากนะเรารีบแบบ
<chuckles>
เรารีบกดเข้าไปดูแล้วแบบเหมือนเราเห็นมานานแล้วอะแล้วพอเราเห็นนะตอนนั้นเราเลยรีบกดเข้าไปดูอะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วเหมือนแบบตัดสินใจจะซื้อแล้วอะณตอนนั้นอะแต่มันเหมือนมันฉุกคิดได้อยู่แป๊บนึงว่าเฮ้ยที่บ้านก็มีไดร์ตั้งสองอันแล้วนะอืม
แสดงว่าเรายังมีสติอยู่ใช่
อืมแล้วก็มีที่หนีบผมตั้งสามอันแล้วจะไปซื้อทำไมแกกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปซื้อ
อืม เออ ถือว่าโอเคอยู่นะพี่เจนในเรายังยับยั้งของตัวเองได้ค่ะ
แต่ครั้งหน้าก็ไม่แน่ใจนะ
เออไม่มันคือสิ่งที่เราอยากได้ด้วยเนาะใช่
ใช่แล้ว พอมันเป็นโปรโมชั่นขึ้นมาเรายิ่งแบบโอ้โหต้องซื้อวันนี้แล้วแหละถ้าไม่ซื้อวันนี้จะไปซื้อวันไหน
อืม ใช่ใช่โปรโมชั่นนี่น่ากลัวนะเขาว่าโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะคือความสะดวกในการซื้อค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยเนาะเรามีแอปพลิเคชันในการช้อปปิ้งออนไลน์แบบเยอะมากๆอะแล้วก็มันเอื้ออำนวยต่อการซื้อขายต่อเรามากๆเลยค่ะยังเห็นได้เลยคือช่วงโควิดอะ
อืมอืม จริงค่ะ อืม
บางอย่างเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแต่เราเห็นแบบคนในโซเชียลแล้วก็แบบทุกอย่างมันดูเร็วทุกคนขายของออนไลน์ทุกคนมีกลุ่มมีการซื้อขายแบบช่องทางที่ตัวเองสะดวกไปหมดเลยอะเนาะ
อืม อืม
ทำให้บางทีค่ะมันอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเสพติด
จริง
อืม
เมื่อกี้เราก็เพิ่งเข้าแอปกันมาก่อนอัดนะ
ใช่
เราก็เพิ่งเลื่อนดูแอปกันอยู่ว่า
ใช่
ซื้ออะไรดียี่ห้อไหนดี <laughs> ใช่
เออผ่อนอะไรดีใช่ไหม อืม
เออและอย่างสุดท้ายที่พี่เจนอยากจะเสริมนิดนึงก็คือว่า
ค่ะ
เราพี่เจนคิดว่าเราน่าจะอยู่ในสังคมยุคที่เป็นวัตถุนิยม
อืมใช่ใช่ใช่
อืม คือ
มันปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะ
ใช่คือพอเห็นอะไรแล้วโอ๊ยเขามีอ่ะดีจังเราอยากมีบ้างอืมอุ๊ยเขาเปลี่ยนเป็นอันนี้อีกแล้ว
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าฉันอยากเปลี่ยนบ้างจังเลย
อืม
อืมหรือว่าบางทีเราเห็นแบบเซเลบริตี้หลายๆคนมาทำช่องรีวิวเราอาจจะรู้สึก
อ่าใช่
อยากได้
มันมีการไหลตามกันเกิดขึ้นด้วยอืม
ใช่ ใช่ค่ะอืมทำให้เราบางทีเราเราอาจจะลืมนึกถึงประโยชน์ในการใช้ไปหรือความจำเป็นในการใช้ไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออก็ก็อยากมีเหมือนคนอื่นอืมคล้ายๆวัตถุนิยมนี่แหละ
อืม ใช่ใช่ อืม อันนี้มาขอเสริมอย่างหนึ่งด้วยได้ไหมคือพอพูดถึงการไหลตามเรานึกถึงเพื่อนที่ไม่ค่อยห้ามกัน
อืม <chuckles>
อะไรอย่างนี้ไหมหมายว่าทุกคนนะคะน่าจะมีเพื่อนที่แบบเฮ้ยเราชอบอันเนี้ยซื้อเลยซื้อเลยแกน่าจะมีเพื่อนที่คอยยุยงด้วยไหมแบบส่งเสริมให้เรา
อืม อืม ใช่ ใช่
อืม
อย่างที่เมื่อกี้ที่เราอยู่ห้องนอกห้องอัดกันแล้วเราก็
<chuckles> ค่ะใช่
พี่เจนอยากได้แมวตัวนี้มากเลยทำยังไงดีทำยังไงดี
ซื้อซื้ออะไรพี่เจน
น้องไมค์ซื้อเลยพี่เจนซื้อเลยพี่เจน
อืม
<chuckles> แต่ว่า <chuckles> ยังมี
แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนที่คอยช่วยเบรกใช่คือในกลุ่มเราอะเราถึงเราจะมีเพื่อนที่คอยยุยงเนาะแต่เราก็จะพยายามหาคนที่คอยมาช่วยเบรกเราเหมือนกันเหมือนว่า
ใช่ อืม
จะมีคนที่ช่วย support กับอีกคนหนึ่งที่ช่วยหาเหตุผลมาเบรกเราให้มัน weight กันพอดี
อืม ใช่
อืมอย่างนี้ดีกว่าใช่ค่ะต่อไปเนาะก็เป็นอาการของคนที่เป็น
อืมสมดุลสมดุล อืม
Shopaholic เนาะ
ค่ะ
อย่างพี่เจนได้กล่าวข้างต้นไปแล้วแต่ว่าเราจะมาเจาะลึกถึงอาการนี้กันค่ะคือเขาจะมีอาการที่ชอบซื้อของอยู่ตลอดเวลา
อืม
อืมรู้สึกดีเวลาที่ได้เห็นราคา แต่เป็นความรู้สึกดีได้เพียงแป๊บเดียวแบบที่พี่เจนบอกค่ะ เมื่อซื้อเสร็จก็จะมีความรู้สึกทุกข์ใจ ซื้อของซ้ำบ้าง ใช้จ่ายเกินตัวบ้าง และอาจจะทำให้มีปัญหากับคนรอบข้างเรื่องการซื้อของค่ะ
อืม
อืม
โดยมีการวินิจฉัยเกิดขึ้นด้วยนะคะว่า
อืม
นักช็อปที่เป็นโรคนี้เนี่ยสังเกตได้จากพฤติกรรมการซื้อเป็นหลักโดยผู้ป่วยที่เข้าข่ายเป็นโรคนี้ได้แก่นักช็อปที่ชอบหมกมุ่นไม่สามารถหยุดยั้งความคิดในการซื้อของได้เลย
ค่ะ อืม
โดยจะรู้สึกสนุกและสดชื่นอื
อื
ม
ม
หรือมีความสุขอย่างมากกับทุกขั้นตอนในการซื้อเลยไม่ว่าจะเป็นการเลือกสินค้าการแย่งซื้อสินค้าในงานลดราคาหรือว่าการต่อรองราคา
อืม
โดยเฉพาะช่วงที่มีการจ่ายเงินแล้วได้รับสินค้ามาครอบครองเนี่ย ก็จะรู้สึกดีมากๆอืม
อืมพี่เจนเคยรู้สึกแบบนั้นไหมคะสดชื่นสนุก
จริงๆ สนุกนะ
ตอนได้เครื่องสำอางใหม่แน่เลยอืม
ใช่ ชอบมากเลยแล้วคือแบบอาบน้ำแล้วจะเราเพิ่งแกะกล่องเครื่องสำอางจะเอามาทาคิ้วทำไมก่อนก็เออ
แต่ก็ทำอืม
ก็ทำเพราะว่าอยากลองชอบมีความสุข
อืมแต่ว่าในการมีความสุขเนี้ยค่ะมันก็มีทางตรงกันข้ามเหมือนกันค่ะพี่เจนพอเราไม่ได้ซื้ออะเราก็จะรู้สึกโกรธหรือทรมานอย่างมากเลยนะคะสำหรับคนที่เป็น Shopaholic เนาะการซื้อเหล่านี้ค่ะหากมันเกิดขึ้นหรือบ่อยมากเกินไปอะมันจะกลายเป็นผลเสียกับตนเองในทางใดทางหนึ่งเช่นเป็นหนี้แล้วก็มีการเสียการเสียงานเกิดขึ้นค่ะมีปัญหาการจับจ่ายจนอาจจะต้องทะเลาะกับคนในครอบครัวหรือว่าแฟนอย่างที่เราบอกไปเนาะซึ่งจากปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาค่ะ
อืม
มันจะทำให้มีรายจ่ายที่เกินตัว และอาจจะเป็นวังวนสู่ปัญหาอื่นๆที่ยุ่งเหยิงตามมาค่ะ เช่นความรู้สึกผิด การนำไปสู่โรคเครียดหรือว่าภาวะซึมเศร้าก็ได้
อืม
อืมอย่างที่มายบอกไปเมื่อสักครู่อะค่ะว่ามันสามารถนำไปสู่โรคเครียดได้เนาะพี่เจน
อือฮึ
แล้วทำไมพอเราเครียดเราต้องช้อปปิ้งด้วยค่ะ
อืมมันมีหลากหลายเหตุผลมากๆเลยนะ
อืม
อย่างแรกเลยก็คือการที่เราเครียดแล้วเราชอปปิงเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจ
อืม
ยังไงเพราะว่าโดยปกติแล้วอะทุกคนมีความเครียดสะสมอยู่แล้ว
ถูกต้อง
อืมไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตครอบครัว
อืมค่ะ
อืมในหลายครั้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรเลยอืมเราจะรู้สึกว่าทำไมเราเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆที่ทำอะไรก็ไม่ได้อืมทำอะไรก็เป็นปัญหาไปเสียหมดเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วการชอปปิงอะมันจะช่วยเติมเต็มเราในส่วนนี้มากๆเหมือนเราคนเรามันมีอำนาจอยู่ในมืออะอืม
อืมใช่ใช่เราทำอะไรก็ได้
ใช่เราจะเลือกได้ตามใจฉันจะเอาสีนี้ไม่เอาสีนี้หรือว่า
ค่ะ
เราอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยมีพนักงานคอยเอาใจฉันอยู่ตลอดอืม
อืมคอยมีคน คอยถามเราว่าอะอยากได้อะไรคะคุณผู้หญิงต้อง
เออเอาอันนี้ไหมคะนี่โอ้สวยเหมาะกับคุณมากเลย
เออใช่เหมาะกับคุณเออใช่
อืมซึ่งถึงเราจะไม่ซื้อเหมือนเราก็สามารถปฏิเสธได้อะเพราะเราเป็นคนควบคุมทุกอย่าง
อืมอืมใช่
อืมแบบนี้แหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจอยู่ในมือคลายเครียดได้
ค่ะ
ต่อมาอย่างที่สองก็คือ มันช่วยให้เราลืมเรื่องเครียดๆต่างๆไปได้ชั่วคราว
อืม
อืม เพราะว่าปกติแล้วเราก็มักจะมีเรื่องเครียดอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าการชอปปิงอะมันเหมือนเป็นการทำกิจกรรมเสริมอะ
อืม
เออคล้ายๆกับการออกกำลังกายแต่อันนี้เสียเงินอืมมันจะทำให้เรามีสมาธิมากยิ่งขึ้นใช้เวลาในการเลือกสิ่งที่ถูกใจอืม
อืม
แล้วก็การชอปปิงเนี่ยมันมันทำให้เราต้องคิดอยู่เรื่อยๆว่าเฮ้ยซื้ออันนี้มาแล้วมันจะตอบสนองสิ่งที่เราต้องการได้หรือเปล่า
ค่ะ
อืมนั่นมันก็ทำให้เราอะลืมเรื่องเครียดไปได้ในชั่วขณะอืมแต่สังเกตไหมคะว่าพอเราชอปปิงเสร็จอะเราก็จะมีความสุขมาก
อืม อืมใช่จริงๆนะ
อืม
อารมณ์เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ไหมอืม
ใช่เพิ่งช็อปเสร็จนี่มีความสุขมากแต่ว่า
ใช่
เอาแล้วพอผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
อ่ามีความคิดว่าเราซื้อมาทำไมนะ
อืมเพราะว่าสารแห่งความสุขโดพามีนมันได้หายไปแล้วอืม
อืม ค่ะอืม ต่อไปนะคะ อย่างที่ไม้ได้เกริ่นไปก่อนหน้าเนาะว่ามัน เราสาเหตุอะค่ะมันอาจจะมาจากการที่เรา low self esteem หรือขาดความมั่นใจในตัวเองแต่พอเราเครียดเนาะพอเราได้ซื้ออะมันก็เพิ่มความมั่นใจให้เราเหมือนกันค่ะ
ค่ะ จริงค่ะอืม
เมื่อเราได้ซื้ออะไรบางอย่างอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะเนาะส่วนใหญ่อะเรามักจะใช้กับตัวเองแล้วมันก็จะช่วยเสริมความมั่นใจในรูปร่างของเราด้วยหรือแม้กระทั่งเสริมฐานะหรือสภาพแวดล้อมของเราด้วยเนาะพี่เจน
อืม โอ้ยจริง
อืมอย่างบางคนอย่างเงี้ยอะไม่ใช่บางคนหรอกบางทีไม้เคยเป็นเหมือนแต่ก่อนที่แบบเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยเสื้อผ้าต้องไม่ซ้ำ
อืม
ถ่ายรูปต้องไม่ซ้ำอืมแต่พอเราโตขึ้นเราก็รู้สึกว่าไอ้ไม่ซ้ำเนี่ยมันก็สามารถ match ได้อีกหลายๆอย่างเนาะ
อืม
อืมใช่ค่ะ
จริงนะเมื่อก่อนอะซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากแต่เดี๋ยวนี้คือแบบซื้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นเสื้อเป็นเสื้อยืดแบบเน้นเสื้อยืดหนักมากเดี๋ยวนี้
ใส่ได้เรื่อยๆเออ ใช่ใช่ play safe ใส่ได้เรื่อยๆ
อืมใช่
match ได้เรื่อยๆดีกว่าอืมต่อไปค่ะก็คือการได้รับการเติมเต็มนั่นเองผลวิจัยอะค่ะชี้ว่าการซื้อของบางอย่างที่เราไม่เคยมีหรือว่าเคยอยากได้อะมันช่วยทำให้เรามีความสุขได้ค่ะเช่นในวัยเด็กเราอาจจะไม่ได้มีเงินมากพอที่จะซื้อของเล่นชิ้นนี้เนาะแต่พอเราโตขึ้นนะคะเราก็สามารถซื้อชิ้นนั้นได้มันทำให้เราเติมเต็มความรู้สึกและทำให้เรามีความสุขได้
ใช่ อืม อืม
ข้อนี้พอเข้าใจได้นะ
เข้าใจได้
แบบบางอย่างตอนเด็กเราก็ไม่ได้มีเงินซื้อมากพอหรือว่าบางอย่างพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้เราซื้อเออใช่ค่ะแต่พอโตมาอย่างเงี้ยเรามีเงินเราสามารถซื้อได้แต่บางทีการมีเงินเนี่ยมันก็ทำให้เราทำอะไรเกินตัวเหมือนกัน
support เราในตอนเด็กอืม ใช่ ใช่
อืม
มันมีทั้งข้อดีข้อเสียเลยอ่ะหลังจากนี้เราลองมาสำรวจตัวเองหรือทำ checklist กันซิว่าเราเป็น shopaholic อยู่หรือเปล่าอืม
อืม เชิญชวนให้คุณผู้ฟังมาลองทำพร้อมๆกับเราด้วยใช่ค่ะข้อแรกคืออะไรคะพี่เจน
ใช่ค่ะ โอเค อยากซื้อของตลอดเวลา
ข้อนี้จะเป็นแค่บางอย่างนะเช่นของกิน
ของกินอืม
อ่าใช่เราเป็นเหมือนกันเราเป็นสายกินเหมือนกัน
<chuckles> นั่งเลื่อนแก๊ปกินอะไรดีนะอื่
ใช
มก็เป็นบางครั้งเหมือนกันซื้อของเกินความจำเป็นพี่เจนไม่เป็น
ค่ะ อันนี้บางอย่างบางอย่างเหมือนกันสกินแคร์
เออ skincare เออ
อ่าใช่
โอ้ย
ทำไมอยู่ดีเป็นเหรอ
เออเครื่องสำอางไงก็เกินจำเป็นอยู่นะถ้ามองจริงๆก็คือ
ใช่ใช่คนเรามีปากเดียว
จริง ใช่จะซื้อทำไมหลายสีขนาดนั้นอืม
เออบางบางสีนะมาสวอตนี่คือแบบเอ้าเฉดเดียวกันอืม
อืมไฮไลท์เนี่ยมีเยอะมากหลายๆตลับอืม
อ่าใช่โอเค
ต่อมาค่ะมีความรู้สึกดีเมื่อได้ซื้อของโดยจะรู้สึกดีได้แค่ช่วงเวลาสั้น
อันนี้เป็นเรื่องของกินนะคือบางทีอ่ะเราอิ่มแล้วนะแต่มันเป็นความอยากอะดิ
ๆอืม
เออ
เป็นบางทีเป็นบางที
ใช่เป็นบางทีเหมือนกัน
ต่อมารู้สึกผิดหวังที่ซื้อมาแล้วพี่เจนเป็นกับบางอย่างที่ไม่ถูกใจ
อ่าอันนี้หนูก็เป็นเหมือนกัน
อืม
โดยเฉพาะตอนที่มันมีการซื้อขายออนไลน์อะบางอย่างเงี้ยเออเรามองไม่เห็นเราลองไม่ได้อะพอซื้อมาเรา
เรามองไม่เห็น
fail อะไรเงี้ยก็ต้องไปขายต่อหรือว่าให้คนอื่นบ้างอืม
อืม ใช่ รองพื้นซื้อมาผิดเบอร์อย่างเงี้ย
อุ้ยอันนี้เจ็บ
อืมเจ็บ
อันนี้เจ็บเลย
เจ็บแต่ไม่จำ
อืมยากยาก
<chuckles> ข้อต่อมาซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้
มีเยอะมากมายเลยค่ะที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้
อืม เป็นเครื่องสำอางเหมือนกันส่วนมากพี่เจนเนี่ย
อืมค่ะ
อืมซื้อซ้ำทั้งๆที่มีของอยู่แล้วหลายชิ้น
อันนี้น่าจะเป็นของพวกแบบกระเป๋าผ้าอะไรอย่างงี้ไหมกระเป๋าเออ
กระเป๋า ได้อยู่
อืม
กระเป๋าอืมกระเป๋าของพี่เจนมองไปมีอยู่แล้วหลายชิ้นก็ลิปสติกไงแต่หลายสีมันก็คง
ใช่ อืมได้ได้ได้
ได้อยู่ <chuckles> แสดงว่าไม่เป็น
ได้ได้
โอเคต่อมาต้องหลบซ่อนหรือโกหกปกปิดเวลาซื้อของนั้นๆอันนี้พี่เจนยังไม่ถึงขั้นนั้น
อ่าอันนี้หนูก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นเหมือนกันค่ะ
อืมอ่ะเราอาจจะรอดแหละ
โอเค
มีปัญหาด้านอื่นๆตามมาเช่นเกิดปัญหาหนี้สินปัญหาความสัมพันธ์เป็นต้น
อันนี้รู้สึกว่าเวลาซื้ออะไรแล้วของมาส่งแล้วเราอยู่บ้านกับพ่อแม่ใช่ไหมพ่อแม่ก็จะคอยแบบซื้ออีกแล้วชอบอีกแล้วอันนี้อาจจะเป็นก็ได้
อืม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 
อืม แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาด้านหนี้สินนะแต่มีปัญหาเรื่องคนรับของ <laughs> ค่ะ
เออ
สรุปแล้วน้องไม้กับพี่เจนเป็นนักช็อปไหม
อืม
บางเรื่องเนาะ
บางเรื่อง
ใช่มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบมีปัญหากับคนรอบข้างจนถึงทำลายความสัมพันธ์แบบต้องตัดกันเลย
อืม ใช่ ใช่ยังไม่ถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินแล้วไม่ได้ซื้อของเกินตัวอืมจริงๆพี่เจนคิดว่าตัวเองเป็นคนคล้ายๆว่าคิดแล้วคิดอีกในการซื้อนะเป็นคนค่อนข้างงกเลยทีเดียวอืมเลยคิดว่าตัวเองยังไม่เป็นคิดเองนะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อ่า
อืมแต่พอมาคิดดูดีๆอีกรอบหนึ่ง อืมพี่เจนอาจจะชอบเป็นซื้ออาหาร
ค่ะ
ซื้อของกินเยอะมากๆจนบางทีรู้สึกว่ากินไม่ทันกินไม่หมดเหมือนกันนะ
อืม
เออชอบผักมาผักอยู่ในตู้เย็นเอาเปิดมาอีกทีก็คือเสียไปแล้ว
ผักเน่าอืม
อืมแล้วอย่างมีครั้งหนึ่งอ่ะเราจะเป็นแบบว่าน้ำพริก aholic มาก
อืม
อืมเป็นน้ำพริก addict มากก็คือ สั่งน้ำพริกมาหลายเจ้ามากๆน้องไม่นึกออกไหมแล้วคือ
นึกออกค่ะ
สั่งมาทำไมก่อนขนาดนี้กินไม่ทันหรอกอะไรเงี้ยคือตอนนี้ก็ยังมีน้ำพริกแช่อยู่ในตู้เย็นเยอะแยะอยู่เลย
แล้วกินหมดไหม กี่ปีแล้วอะพี่เจน
ยังยังไม่ถึงปี
อ๋อ
<laughs> โอเค อืมแล้วพออ่ะเป็นเรื่องน้ำพริกแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ชอบซื้อเหมือนกันก็คือเครื่องสำอางแต่เดี๋ยวนี้เบาลงเยอะมากๆแล้วแต่ว่าพอเห็นโปรดีๆแล้วมันก็อดไม่ได้จริงอืม
<laughs> อืม มันอดไม่ได้เนาะมันมานานๆทีเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะอืม
ค่ะ โอเค
อืมแล้วของน้องไม้ล่ะคะ
อย่างมายค่ะเวลาจะซื้อของอ่ะจะเป็นคนที่ดูอย่างละเอียดมาจากบ้านก่อน
อือหือ
เราจะเปรียบเทียบหลายๆเว็บด้วยแล้วก็หน้าร้านหลายๆอย่างด้วยค่ะแล้วพอเราเปรียบเทียบหลายๆที่หลายๆโปรโมชั่นแล้วใช่ไหมพอเราไปถึงร้านที่เราถูกใจแล้วก็ตั้งใจที่จะซื้อแล้วค่ะมายก็จะหยิบเลย
อืมดีมาก อืมเหมือน research มาแล้วแหละว่าอันเนี้ยดีราคาดีแล้ว
ใช่จะเป็นคนประเภทที่ research มาก่อนแบบเจอใจจบเลย อืม
อืม
ไม่เลือกนาน แต่ว่าอย่างของกินเนี่ย เป็นสิ่งที่แพ้แบบที่พี่เจนแบบที่พี่เจนเป็นเลยค่ะ คือซื้อให้ตัวเองบ้าง ซื้อให้คนอื่นบ้าง
อืม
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 ซึ่งบางทีอะ รู้สึกว่าตัวเองซื้อเยอะเกินไปด้วยซ้ำแบบตัวคนเดียวเราซื้อเหมือนกินห้าคนเลยอะไรเงี้ยจนบางทีก็ทิ้งบ้าง
อืม อืม อืม
รู้สึกว่าบางทีก็
กินไม่ทันใช่ไหมคะ
เออกินไม่ทันตอนแรกก็รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าเป็นแบบนั้นหรอก แต่ว่าเคยไปเดินตลาดกับเพื่อนแล้ววันนั้นอ่ะเป็นอะไรไม่รู้ค่ะเราซื้อแค่ข้าว
อือหือ
เหมือนข้าวราดแกงธรรมดาเนาะถุงเดียวเพื่อนบอกว่าไมายเป็นอะไรเหรอเหมือนเหมือนไม่ใช่ไมายเลยเพราะว่าทุกที่ไมายก็จะแบบ
ค่ะ ซื้อเยอะ
ซื้อเยอะมากอืมจนรู้สึกจนจนคิดว่าโอเค เราเกินไปในเรื่องของกิน
อืมจริงๆนะพี่เจนก็เพิ่งมาเห็นภาพชัดๆก็ตอนซื้อของมาแล้วกินไม่หมดแล้วแบบโอ๊ยมันเสียอีกแล้วแล้วมันบ่อย
อืม ใช่ เคยนั่งทำบัญชีรายรับรายจ่ายตัวเองอะค่ะหมดไปกับของกินเยอะมากแทนที่เราจะเอาไปซื้ออย่างอื่นหรือว่าเก็บตังค์ไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยมันมัน่เกินตัวเนาะ
อืม อืม ใช อืมซื้อเยอะแต่กินไม่หมดอืม
ใช่ใช่
ต่อมาลองมาดูผลกระทบของ Shopaholic กันบ้างอืม
ค่ะ
จริงๆแล้วมันน่าจะมีเยอะมากๆเลยนะคะอืมเราก็ได้กล่าวไปแล้วล่ะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่เราลองมามาวิเคราะห์มันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าอืม
อืม อืมได้พฤติกรรม Shopaholic อะค่ะการเสพติดการชอปปิ้งโดยที่ไม่คำนึงถึงรายรับรายจ่ายของตัวเราเองอะเนาะหากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ได้รับการรักษาค่ะอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาเนาะ
อือหือ
เช่นช็อปสนุกแต่ทุกข์เมื่อจ่ายเงินค่ะพฤติกรรมการเสพติดการชอปปิ้งที่เกินตัวอาจจะทำให้เกิดการหยิบยืมคนอื่น
อืม
อืมหรือว่ากู้ยืมเงินเพื่อมาจ่ายค่าสิ่งของที่เราซื้อไปค่ะส่งผลให้เรามีภาระหนี้สินที่เพิ่มพูนมากขึ้น
จริงน้องมายเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวนี้มันมีบัตรเครดิตไง
ใช
อื่
แล้วมันมีโปรโมชันดีๆในบัตรเครดิตเยอะมากเลยนะ
ม เอาเงินเอาเงินในอนาคตมาใช้
อืม
อืมก็คือบางทีพอเงินเดือนออกมาใช้จ่ายไปแล้วสามหมื่น
อืม
เงินเดือนออกมาสองหมื่นจ้ะเอาแล้วหมื่นหนึ่งเอาเงินที่ไหนจ่ายใช่
อ๋อมันก็ไม่พออืม
คือมันสะดวกสบายจริงๆนะแต่ว่ามันถ้าเราขาดสติอ่ะมันมันแน่นอนอ่ะมัน
ค่ะ อืม
มันเกิดเป็นหนี้สินได้แน่ๆใช่
มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะเหมือนเราต้องรู้รู้ limit ตัวเองด้วยอืม
อืม
ต่อไปค่ะคือปัญหาด้านความสัมพันธ์ค่ะเราจะเน้นย้ำเรื่องนี้มากเพราะว่าไอการที่เราเป็น
อืม
Shopaholic อะแล้วมันมีปัญหาเรื่องการเงินอะพอเรามีปัญหามันก็ไม่พ้นที่จะไปหยิบยืมคน
ค่ะ อืม
ข้างกายพ่อแม่เพื่อนหรือว่าแฟนเรา
อืม หรือว่าเราเอาเงินที่เราใช้ในครอบครัวมาใช้จ่ายทางด้านอื่น
ซึ่ง อืมใช่จริงๆคือเรื่องเงินน่ะค่ะมันทำให้มีปัญหาหลายๆอย่างตามมามากๆเลยอืม
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายค่ะคือการที่มีสุขภาพจิตที่แย่ลง
อืม
หากมีหนี้สินแล้วเราไม่สามารถจัดการกับหนี้สินได้เนาะมันส่งผลให้เกิดความเครียดซึมเศร้าแล้วเมื่อหาทางออกของปัญหาไม่ได้ค่ะอาจจะถึงขั้นก่อเหตุอาชญากรรมเลยซึ่งนำไปสู่การจับกุมแล้วก็การดำเนินคดีตามกฎหมายเนาะ
อืมแรงอยู่นะ
อืม ใช่
อ่ะเราเห็นในข่าวบ่อยๆอ่ะน้องมายว่า
อืม
เป็นหนี้แล้ว
ไปปล้นอ่าด้วย
จบชีวิตตัวเอง เป็นหนี้แล้วไปปล้นเป็นหนี้แล้วก่ออาชญากรรมถึงขั้นทำร้ายร่างกายคนอื่น่
อืม อืมใช ฆ่าพ่อแม่เพื่อเอาเงิน
เออรุนแรงมากจริงๆอืมอย่างนี้เราจะจัดการตัวเองยังไงดีเมื่อเราเป็น
เออ ค่ะ
shopaholic
อืม
อืมมีหลายข้อมากๆที่มันสามารถทำได้แต่ว่าเราจะทำหรือเปล่า
อืมนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งเพราะบางข้อมากับพี่เจนก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อืมใช่ค่ะ ใช่
อืม
บางข้อก็เหมือนทำได้ตอนแรกๆเอาหลังๆไม่ทำแล้ว
อ่าใช่ต้องหย่อนหย่อนอืม
อืมใช่ค่ะอย่างแรกจดรายการที่สำคัญก่อนช็อปเหมือนที่น้องไม้ทำอ่ะคล้ายๆกันอืม
อืม
list ไว้เลยว่าจะเอาอะไรและยี่ห้อไหนเพราะว่ายี่ห้อนี้เป็นราคาที่ดีที่สุดสำหรับฉัน
ใช่ใช่ใช่หาข้อมูลเยอะๆค่ะ
ฟังก์ชันดีสำหรับฉันใช่ ข้อที่สองยกเลิกการแจ้งเตือนหรือว่าอีเมลต่างๆที่เป็นโปรโมชั่น
อืม
อืม
อย่างเวลาเราไปช็อปอะเนาะเขาก็จะแบบอ่ะสมัครสมาชิกไหมคะถ้าสมั่ครเราก็จะมีการส่งข้อความไปเวลามีสินค้าอะไรดีๆลดอ่าอย่างงี้เรา
ใช ใช่หรือว่าแอปพลิเคชันเดี๋ยวเนี้ย
ใช่
อืมลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันง่ายมันเร็วไปหมดเนาะ
เด้งขึ้นมาแล้ว
ใช่
มีเหรอลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะไม่กดเข้าไปดูใช่ค่ะอืม
ใช่ไหมเออ
สาม ปิดการแจ้งเตือนกลุ่มช้อปปิ้งต่างๆใน Facebook เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เดี๋ยวนี้มันจะมีกลุ่มช้อปปิ้งเยอะ
อืม
คล้ายๆกับข้อที่สองแหละ
พากันซื้อพากันขายอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
แล้วเวลาเห็นคนรีวิวอะค่ะ
อดไม่ได้
มันอดไม่ได้เนาะเวลาเห็นคนรีวิวถึงแม้จะไม่ใช่ของกับเราแต่เป็นเรื่องของกินนี่กันแหละ
อืมไม่ อืม
น้ำพริกอันนี้ดีหรือว่าเครื่องครัวเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยดีอะ
ดี ใช่ ดี ใช่ คุ้มมากค่ะใช้ดีมาก
ใช่ซื้อมาแล้วอยู่ได้ตลอดชีพอืมคำนี้แหละ
อืมต้องมีอีกแล้ว
ใช่
อืม ข้อที่สี่ก็คือล้างโซเชียลมีเดียให้มีแต่สิ่งที่จำเป็น หมายถึงว่าลบแอปที่เราคิดว่ามัน
มันจะทำให้เราเสียตังค์
ใช่ แต่จริงๆแล้วแอปนั้นมันจำเป็นกับเรานะ หรือว่าไม่จำเป็น
มันมันเป็นเหมือนดาบสองคมค่ะ
อืม
มันทั้งสะดวกแต่เราก็ต้องรู้ limit ของตัวเองใช่
ใช่ใช่ค่ะอืม
อืม
จริง ข้อที่ห้าลบข้อมูลบัตรเครดิตผ่านแอปต่างๆ ลบข้อมูลเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเดี๋ยวนี้เราชอบไป login ผูกกันไว้เลยแล้วมันจ่ายง่ายมากมันแค่คลิกเดียวมันคือ
อืมมันง่าย อืม
จ่ายได้เลยอะ
หรือแม้กระทั่งแอปที่แบบสั่งอาหารน่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
เราผูกกับบัตรแค่เนี้ยวันวันหนึ่งเราก็อ้าวตัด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 เป็นว่าเล่นพอมาดูแอปในธนาคารอีกทีเอ้าหมดไปกับของกินเยอะมากนะ
อืมใช่
อืม
ใช่ ข้อถัดมาข้อที่หกก็คือการทำตัวดีเลย์
อืม
อืม การทำตัวดีเลย์คืออะไร คือเมื่อเห็นสิ่งที่อยากได้จริงๆ จงปล่อยเวลาให้ผ่านไปก่อน
อืม
ลองดูดีว่า
ข้อนี้ดีมากๆใช่
เราอยากได้จริงๆไหม อืม
เหมือนล่าสุดเนาะที่พี่เจนอยากได้แมวแล้วมายลองแนะนำพี่เจนว่าลองกลับไปนอนสักคืนนึงแล้วตื่นมาความรู้สึกนั้นยังอยากได้ไหม
ตอบว่ายังอยู่
ใช่แต่ว่าพี่เจนเป็นคนที่แบบว่าพูดมาตลอดว่าอยากได้แมวอยากเลี้ยงแมวอันนี้เราเข้าใจเราเลยเชียร์ให้พี่เจนซื้อไง
ใช่ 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 ใช่
อืม
อืม นั่นแหละมัน
อืม
มันดีนะ มันทำให้เราเหมือนมีสติ
มีสติใช
อื่ม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะคือการลองยืมก่อนซื้อค่ะก่อนจะซื้ออะไรบางอย่างนะลองพิจารณาดูก่อนว่าสิ่งของเหล่านั้นนะคะมันมีความจำเป็นหรือใช้ได้กี่ครั้ง
ค่ะ อืม
สามารถยืมคนอื่นได้หรือเปล่าก็สามารถช่วยประหยัดได้มาก
อืม
เช่นเพื่อนๆในทีมของเราอะค่ะเวลาจะไปเที่ยวไหนเนาะพี่เจนมาอยากยืมมันนั้น
อืม
น้องมิ้นพี่อยากยืมมันนั้นอันนี้แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ค่ะล่าสุดมายก็ไปเห็นแอปหนึ่งมาค่ะสำหรับคนที่ชอบซื้อหนังสือเนาะ
ค่ะ
มันก็จะมีแอปที่สามารถยืมหนังสือได้ อืมซึ่งมันก็ดีมากๆเลยหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อของมือสอง
อืม อืม ดีค่ะ อันนี้
อืมซื้อการซื้อของเสื้อผ้ามือสองอะค่ะ
ชอบชอบ
มันก็สามารถช่วยประหยัดเราได้อีกครึ่งราคาหนึ่งอืม
อืม ต่อมาก็คือหากิจกรรมอย่างอื่นทำแทน
อืม
เออ เพราะว่าปกติบางทีอ่ะเรา
ว่างๆเนาะ
ใช่ว่างๆไหนดูซิในแอปนี้มันมีอะไรหรือเปล่า
เออ บางทีเราก็ดูแบบปล่อยใจนะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อดูเพลินๆว่ามีอะไรเดี๋ยวินี้เดี๋ยวนี้มีอะไรอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆมั่งแต่บางทีมันก็ซื้อเฉยเลยใช่
อืม ใช่ดูเพล นๆใช่ ซื้อเลย ใช่ค่ะ ทำอย่างอื่นก็อ่ะออกไปอ่านหนังสือออกกำลังกายไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอ๋อช่วยได้
อืม ค่ะ
ข้อที่สิบค่ะดีมากๆจัดบ้านใหม่
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการจัดบ้านมันอาจจะทำให้เราเห็นของที่เรามีเยอะมากขึ้น
เออใช่ใช่
บางทีมันอาจจะเห็นว่าเอ้ยมีอันนี้ด้วยไม่ต้องซื้อใหม่
อืม บางทีเราซื้อจนลืมใช้ก็มีเหมือนกัน
ใช่ อืม
อืม
หรือว่าบางทีอาจจะเจออะไรที่เราไม่ได้ใช้จริงๆแล้วเราเอาไปขายได้
อืมใช่ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะคือการยับยั้งชั่งใจตัวเองข้อนี้เนาะมาว่าทำได้ยากนะคะแต่ถ้าทำได้แล้วนะคะมันจะทำให้เราสบายตัวแล้วก็สบายกระเป๋ามากขึ้นเลย
ใช่
หรือว่าหาแบบใครสักคนที่สามารถดึงสติเราได้
อืมยับยั้งเราได้หน่อย
อืม ใช่
อืม
อันต่อไปอะค่ะคือการที่เราต้องมีสติอยู่เสมอ
อือหือ
อันนี้เจนทำได้ไหมบางอย่าง
บางทีก็บางทีก็ไม่ได้
บางที เออบางทีอะไรที่เราอยากได้จริงๆหรือว่ามีโปรโมชั่นแบบแรงๆจริงๆอ่ะเราก็ต้องซื้อนะ
ใช่
อืมแต่ว่าการมีสติมันก็สำคัญมากๆกับทุกเรื่องเลยอ่ะใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สุดท้ายนะคะคือการบำบัดเลยค่ะ
อืม
สำหรับใครที่เป็นแบบ Shopaholic แบบจัดๆเราไม่สามารถที่จะปล่อยวางโปรโมชั่นต่างๆหรือว่า
อืม
มันกระทบกับตัวเรามากๆการไปบำบัดการไปพบผู้เชี่ยวชาญนะคะก็คือทางออกที่ดี
ใช่จริงๆค่ะเพราะในเมื่อเราลองทำทุกๆวิธีแล้วเราทำเองไม่ได้อะเราหันหน้าเข้าไปหาผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
อืม อืม ใช่ค่ะ
อืม
หลังจากที่เราพูดถึงวิธีการไปแล้วเนาะเราก็จะมาพูดวิธีของพี่เจนแล้วก็ของไม้ที่จะมาแชร์กันวันนี้
ใช่
วิธีของพี่เจนเป็นยังไงบ้างคะ
พี่จันจะใช้วิธีคิดแล้วคิดอีก
อืม
คิดไปเรื่อยๆแบบยังไม่ซื้อเห็นแล้วอยากได้ใช่ไหมโอเคอยากได้แต่ก็จะบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อนรอลดราคาก่อน
อืม
บางทีมันลืมไปแล้วอืมแต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆและจำเป็นจริงๆผ่านการคิดซ้ำไปซ้ำมาวนแล้ววนอีกเนี่ยก็จะซื้อนะอืมแต่ว่าก็อาจจะคำนวณเรื่องของความคุ้มค่าบ้างว่าเออ
อืม อืม อืมใช่
มันคุ้มค่านะซื้อมาแล้วเราน่าจะได้ใช้จริงๆโอเคอาจจะไม่ได้ใช้ตลอดทุกวันหรอกแต่ว่าสิ่งเนี้ยมันควรที่จะมีไว้มันก็เพิ่มความสะดวกสบายหรือว่าเออของมันต้องมีจริงๆอืม
อืม อืม อืมไม่ใช่ของมันต้องมีแต่ว่าก็ซื้อก็ซื้อแบบซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่าบางอย่างมันไม่ต้องมีก็ได้อืมค่ะอย่างของไมค์ค่ะจะชอบซื้อตอนที่มันเป็นเจ็ดจุดเจ็ด
ใช่ค่ะ อืมอืม
แปดจุดแปด เก้าจุดเก้า Black Friday อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอจริงๆพอมันมีเทศกาลการลดราคาแบบนี้เกิดขึ้นแล้วมันก็เหมือนขี้โกงตัวเองเหมือนกันนะเพราะบางทีเวลาเราซื้อไปอะอ่ะเจ็ดจุดเจ็ดซื้อเยอะๆยิ่งคุ้มแต่พอมาดูอีกทีตอนซื้อเสร็จอะค่ะมันใจห่อเหี่ยวเหมือนกันนะแบบ
คุ้มมากนะเนี่ยอืม ค่ะ
อุ๊ยมันจำนวนเท่านี้เหรอที่เราต้องเสียตังค์ไปอะไรเงี้ยคือบางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นกับเราขนาดนั้นเหมือนกันอืมแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งค่ะคือบางทีเราเอาใส่ตะกร้าไว้ก่อน
อืม อืม
ใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลยนะตอนแบบกลางกลางเดือนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนว่าเรารอต้นเดือนเราเงินเดือนออกเราค่อยซื้อใช่ไหมแต่พอถึงต้นเดือนเนี้ยเหมือนมันทิ้งช่วงห่างไปนานนะคะมันทำให้ความอยากได้มันมันมันไม่ได้เท่าเดิมอะ
ไม่มีแล้ว
เท่ากับว่าไอ้ของในตะกร้านั้นมันก็ไม่ได้เงินจากเราไปเหมือนกัน
เออเออ add to cart ไว้
อืม ใช่
อืม
แล้วก็อีกทริคหนึ่งอะค่ะที่มาจากคนรู้จักคือเวลาซื้ออะไรให้เก็บไว้ในใจสักหนึ่งอาทิตย์อืมถ้าครบแล้วแล้วมีสิ่งนั้นติดค้างอยู่อะค่ะมันยังอยู่ในหัวเราอะให้ซื้อเลยแต่ถ้าไม่ก็พอกับตัวเองค่ะปล่อยวางแล้วก็บอกว่าโอเค
ค่ะ
ความรู้สึกมันไม่เท่าเดิมแล้ว เรามีความไม่อยากได้เท่าเดิม
อืม
เราไม่ต้องซื้อ
อืม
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 ซึ่งวิธีที่มายกับพี่เจนได้กล่าวไปอะค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเอาไปลองปรับใช้กันได้นะ หรือว่าคุณผู้ฟังมีวิธีไหนที่
ใช่ค่ะ
สามารถห้ามใจตัวเองได้หรือว่าอะไรเงี้ยก็มาแชร์ให้กับช่องคอมเมนต์
ใช่
แล้วก็แชร์ให้มายกับพี่เจนได้
ใช่
อืม
อี พี นี้เราไม่ค่อยมีอะไรพูดเยอะเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเราเองก็ยังทำไม่ค่อยได้เหมือนกันในบางที
ใช่ค่ะอืม
อืมแต่ว่าถ้าทำได้มันก็คงดีมากๆเลยแหละอืมแต่การจับจ่ายใช้สอยในสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันมัน
อืม มันเป็นของคู่กันเนาะ จะเออ
เนาะ
จะพูดเป็นของคู่กันไหม หมายว่ามันก็เป็นของคู่กันนะ คือบางอย่างเราก็ไม่ได้ซื้อของสวยงาม
ใช่ค่ะ
แต่ว่า พอเราเป็นผู้หญิงอะ มันก็จะมีแบบเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องดูดฝุ่น หรืออะไรต่างๆที่มันทำให้การทำงานบ้านมันสะดวกมากขึ้นหรือว่าการซื้อของเผื่อคนอื่น
อืม อืม
เออ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่คู่กันจริงๆอะค่ะใช่
ค่ะอืม เชื่อว่าผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยก็คงอาจจะมีอาการชอบช้อปปิ้ง
อืม
อืมเหมือนเหมือนกับเราแต่ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในปริมาณที่พอดีไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและผู้อื่นก็โอเคได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่ามันกระทบต่อตัวเราเอง
อืม
เราเกิดหนี้สินขึ้นแล้วเราทำให้คนอื่นปวดหัวเดือดร้อนกับเราด้วยเนี่ยเจนว่าการเข้าไปพบผู้เชี่ยวชาญก็เป็นเรื่องที่ทำได้และควรทำถ้ามันไม่ไหวแล้วจริงๆ
อืม ใช่ บางทีเราไม่สามารถยับยั้งได้ด้วยตัวเองเนาะ การที่หาใครสักคนที่มาช่วยดึงเราออกมาจากอาการเหล่านั้นนะคะ ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน อืม
อืม
สำหรับวันนี้มายกับพี่เจนก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ episode หน้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android